เลย มาเลยวิ่งมานี้มาเลยมาเลย
แล้วตาต้อมนี่ถอยเอาหัวลงมาขึ้นนี่นะตรงนี้นะตกลงลงนี่นะ
เลย
พี่เอาจานอันไหนมันต้อง
นี่ไงเอาทำไมอ่ะ
พี่วางไว้ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่
แล้วไปเทไหนกันพี่ วนเหรอ
นั่นไงก็ว่า
ลงไปก็ขึ้นไม่ได้ลงตรงไหน
ก็อ้วนแล้วแหละ ทำไง
เดินหน้าไปก่อน โอเค
ยังคัดผมจะมาก็หัก ไงจบนะ
อ๋อเซอร์โวสิ
โอ้แม่งดำหน้ากล้องเลยอะ
ทางไปอยู่ตรงไหนก็ คือกล้องมันวางขวางไว้ไป
เดี๋ยวผมพยายามไหม
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ถามเมื่อกี้ตอนน้ำไม่ได้เปิด
เดี๋ยวเอาสักหน่อยสักหน่อย
ตอนน้ำเปิดเปล่า
ไม่ได้เปิด
อะไรนะ
แล้วตอนเมื่อกี้จะเปิดไหม
เปิดทิ้งไว้
อัดไว้ไหม
อัดไว้ แต่ไม่รู้อัดเขาอัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อาจจะลงทางกูจะไปยังไง พี่ไปโดนโทรศัพท์ก็ตกอีกตก
ตบกระบะตบกระบะหน่อย ตบกระบะโป๊ะ
ตีซ้ายตีซ้าย ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอารถมา
เออ
ไปทางลำบากลำบากนี่เข้ามา
3 วัน
ระวังรถ
4 วัน มาแล้ว
ตายดิ
ขับขวาไหน
ขึ้นเนินแล้วหักขวาไม่มาซ้ายละ
นู่นนะ
เออ
จัดไป
ได้อยู่พี่เดี๋ยวตกบอก
ฮะ
ตกเดี๋ยวบอก
ตกเดี๋ยวบอกโอเค
เสียงอะไรอ่ะ
คันไหน
มันมีเสียงคนพูดอ่ะ พี่ใส่ชุดเสียงอะไรอ่ะ ใช่ไหม
โดนเสียงพูดด้วยเหรอ
มีเสียงคนพูดไปเยอะ
ไอชุดเสียงของจีนใช่ป่ะ
ใช่
RC 6อ่ะ
เออ พี่มันเข้าโหมด setup แล้วน่ะ
อ๋ออันนี้ไงแล้วบอกว่า
พี่ต้องไปเปิดเสียงก่อน
บอกให้ขับระมัดระวังด้วยข้างหน้ามีกองดิน
อ๋อ ยังไม่เปิดยังไม่ติดเครื่องมันไปได้ไงวะเฮ้ยไอ้ที่ระบบ
มันต้องเปิดเสียงแล้วค่อยเล่นไอ้รุ่นเนี้ย ไม่งั้นมันจะเข้าไป setup เอง
อ้าว
รถคันนี้ใส่เยอะได้เพราะว่าขับทุกล้อ
ลุ้นหน่อย
มองไม่เห็นเลยอ่ะคือต้นไม้ป่าบังหมดเลย
ลุ้นหน่อย
เอาแล้วกู เอาแล้วกู
โดนแน่นอน
ที่ตาต้อมโดนไปทิ้งแล้วชาติ
นี่พี่จอดนี้เลยในหลุมนี่ มุมเนี่ยแอบตรงมุมเนี่ย
มันมีเกียร์ high เกียร์ low ด้วยนะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างก็ได้ครับ ข้างล่าง เทไหนเนี่ยเทนี้นะ
อะไรหลุดแล้ว
เอาอะไรหลุด
อะไร
เกินอะไรเกิน
อ้าวโอเคงั้นเหรอชาติ
ฮะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวรอให้ล่มค่อยไปเทในหลุม
พี่อ้วนช่องนี้นะเดี๋ยวช่องนู้นเดี๋ยวคว่ำ เดี๋ยวจะมาคันฟ้าเมื่อกี้
ว่าแม่งทิ้งเลยอ่ะ
อีกพี่อีกอีก พอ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 เดี๋ยวรถมา
โอเค ไม่สับขาหลอกเหรอ
เฮ้ยมีคนบอกด้วย
เนี่ยรอดแล้ว
ลอยเหรอ
หมดแล้วดินหมดแล้ว ตบท้ายเลย
เฮ้ยอะไร
อีกอีก
แล้วใครจะมาลงกระถาอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมาลงตรงนี้เรา
เออ
ไม่ มันจะต้องเป็นทางลงตรงนี้
ไม่ใช่
กระแทกถ้ากระแทกมากก็ตอบไปที
มีลากกิ่งไม้มาด้วยอ่ะ เอ้ยทำไมมีดินร่วงที่พื้นอ่ะ <laughs> โกยหน่อยโกยหน่อย เดี๋ยวเราน้ำเหยียบมันจะแน่นแล้ว ใกล้ๆนะกองใกล้ๆนะ ไอชุดเสียงพี่ได้ลำโพง2 อันปะ
เปล่า
ซื้อมานานยัง
หายแล้ว
ซื้อของอันตัดทิ้งอันหนึ่ง
มันมีลำโพงสองอันเลยเหรอ เฮ้ย
เสียงดีมากอ่ะ
ผมไม่ได้ลำโพงมานะเฮ้ยได้ลำโพงมาอันนึง
มีต้องมี
ตัดทิ้ง
มันมีรุ่นใหม่ที่เป็นโลโก้สีทองด้วย
พี่ต้อมตัด ใช่
แต่ว่าได้พออันเดียวอ่ะ
เฮ้ย ก็ได้อันเดียว กล่องเป็นโลโก้สีทองนะ
ผมได้ตัวโลโก้สีขาวแล้วก็ลำโพงสองอัน
เหรอ
เสียงมันจะดังกว่า
อยู่วะ
ขายแล้ว ซื้อพี่ซีมานั่นแหละ 1,600
สั่งไม่ได้ด้วย
แต่ถ้าสั่งเองถูกกว่า เอาพี่ไม่มาลงนี้อ่ะ ไม่ได้ คว่ำนะ
เรียบร้อยจะต้อง
เรียบร้อย โอเคยัง กลับรถตรงนั้นเลย พี่ถอยเข้าไปลึกๆได้เลย พี่จะลงตรงนี้อ่ะ <laughs> ถ้าพี่ลงได้นี่คนอื่นลงตามเลยนะ ต้องมาเร็วๆ
เรียบร้อย
เอา
กูบอกแล้วอย่าลงอย่าลงเรียบร้อย
บอกแล้วไง
ถาม
ได้คอนเทนต์แล้ว
รอบนี้ถามทำอะไรวะ
คนขับเมาเปล่าไม่รู้เนี่ยสองรอบแล้ว
วันนี้แม่งขับคว่ำอย่างเดียวเลยอะ ต้องเอาจอบกระทุ้งอะเอาจอบไว้ก่อน
ไม่มันชันเกินไป
ถูกแล้วแบบนี้เขาต้องค่อยๆลงอย่างเงี้ย
ไม่งั้นต้องเทมางี้แล้วพี่ต้องลงเอารถลงไปได้ไงอ่ะ ว่า
ไปตรงกลางนะ
อย่าทำแบบเขาครับพี่
พี่อารมณ์ได้ แต่หัวฟ้ามันสองรอบแล้วไง ต่อชิ้นแล้ว
ไปคุณแปดลงได้
อันนี้กระจังหน้าอยู่ในกล่องครับ
ให้มันจะเสียงอะไรอ่ะ เหมือนลำโพงแตก
มันตั้งเปลี่ยนเสียงได้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันเลือกให้เป็นเสียงรถดำเป็นเรือเป็นเครื่องบินมาให้เลือก
โอ้โหเซ็ตให้หน่อยดิรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเสียง
ต้องเอาขี้มือมา มันเป็นภาษาจีน
ไม่ได้ถ่ายเก็บมาเลยตอนคว่ำเมื่อกี้จะลงก็ไม่บอก
พี่ลองความตรงนี้
เอาอีกรอบไหมล่ะ
ความตรงนี้อีกทีนึง
จะลงอีกป่ะ
จัดให้เอาตรงนี้เลย
ลงตรงนี้ เดี๋ยวโน่นโน่น เดี๋ยวก่อนพี่แป๊บนึง